เรื่องอะไร อุทกภัยในขณะนี้ทางเชียงใหม่ในตัวเมืองระดับน้ำลดลงต่อเนื่องนะครับท่านผู้ชมผมหมายถึงระดับแม่น้ำปิงซึ่งวัดระดับล่าสุดตี 5ที่ผ่านมาคือ1ชั่วโมงก่อนหน้า ลงมาอยู่ที่ 4.19 เมตรเท่านั้นเองนะฮะ ระดับน้ำปิงที่จุดวัดน้ำ P1 สะพานนวรัตน์ เวลาตี 5ที่ผ่านมา
วัดระดับได้ที่ 4.19 เมตรค่ะ
และชั่วโมงก่อน2 เซน
ใช่ค่ะ
ก็แปลว่า1ชั่วโมงผ่านไปลดระดับประมาณ2เซน
ก็ต่ำกว่าระดับเตือนภัยน้ำปิงล้นตลิ่งแล้วนะคะ
ที่ขึ้นสูงสุดของระลอกนี้ซึ่งเป็นประวัติการณ์ก็คือ4เมตร93เซนจำได้ใช่ไหม
ใช่ตอนตี 2ของเมื่อคืน 26 กันยาต่อเนื่องเช้า25 ต่อเนื่องเช้า 26อะค่ะ
เพราะฉะนั้นณขณะนี้ลงมาเหลือ 4.19 หายไปเท่าไหร่74เซน
ค่ะ
ก็ถือว่าระดับน้ำเนี่ยถือว่าพ้นช่วงวิกฤตนะครับท่านผู้ชม ลดลงต่อเนื่องแต่ มันทิ้งความเสียหายเอาไว้
ค่ะ
เดี๋ยวจะไปติดตามรายละเอียดกันนะครับท่านผู้ชม เมืองเชียงใหม่ก็ถือว่าหนักหนาสาหัสเพราะว่าเรานำเสนอไปแล้ว ถนนเศรษฐกิจอย่างถนนช้างคลานไนท์บาซา แหล่งชุมชนต่างๆท่านผู้ชม เรียกว่าเป็นครั้งที่เชียงใหม่ถูกโจมตีเข้าฐานที่มั่นเลยก็คือเขตเศรษฐกิจ เดี๋ยวมาไล่เรียง แต่เชียงใหม่ยังไม่จบแค่นี้ครับท่านผู้ชมครับเพราะอะไร ดูเหมือนจะวนกันอยู่ในจังหวัดนี่แหละท่านผู้ชมครับ ไปที่จอมทองบ้าง
ค่ะ
ก่อนหน้านี้ก็คือแม่อาย ชัยปราการอันนั้นอีก2โซน แล้วก็มาที่ไหนล่ะ ท่านผู้ชมฮะ ก็มาถึงทางสารภี ตัวเมือง ล่าสุดเมื่อคืนที่ผ่านมา จอมทองครับท่านผู้ชม เพจอำเภอจอมทองเชียงใหม่รายงานสถานการณ์น้ำตั้งแต่เมื่อคืนนี้1 ทุ่มฝนตกหนักในเขตจอมทองและบนยอดดอยถนนนานกว่า3 ชั่วโมง
ทำให้เกิดน้ำป่าค่ะหลากลงมาจากดอยนะคะ
แล้ว
ซึ่งช่วงประมาณสัก 5 ทุ่ม 15 นาทีเนี่ยค่ะน้ำป่าหลากลงมาท่วมสะพานข้ามลำน้ำแม่หอยก่อนถึงน้ำตกแม่กลางแล้วก็เป็นเส้นทางขึ้นดอยอินทนนท์รถผ่านไม่ได้นะคะ
นี่อีกอำเภอหนึ่งเลยห่างไกลมาเลยท่านผู้ชม
อำเภอจอมทองค่ะบ้านเรือนชาวบ้านบริเวณนั้นก็ถูกน้ำป่าหลากเข้าท่วมบางท่านเนี่ยขนทรัพย์สินกันไม่ทันแล้วก็นี่เป็นคลิปนะคะที่ถ่ายกันเอาไว้ได้
ตั้งแต่เกิดมา 24 ปี อันนี้เป็นครั้งแรกที่แบบว่า เห็นน้ำท่วมเยอะขนาดนี้
ลุงบีว่าพอก็เชื่อ เดี๋ยวส่งที่ลุงบีเพราะลุงบีโทรไปแจ้งพอ จังหวัด
ลำน้ำแม่หอยครับ ตัดขาดการแจ้งเตือนนี่รูปหล่อ
ไม่ช่วยใครช่วยใครไม่ได้ครับช่วยเลย
ตอนนี้ช่วยตัวเองแล้วครับ
นี่คือ
ช่วยตัวเองทุกวันครับ
ลำน้ำแม่หอยและลำน้ำแม่กลาง เข้าท่วมบ้านเรือนในพื้นที่หมู่10บ้านแม่หอยบ้านเมืองกลางบ้านกู่ฮ้อสามัคคีตำบลบ้านหลวงอำเภอจอมทอง เป็นภาพแบบนี้ เทศบาลตำบลบ้านหลวงอินทนนท์โพสต์เตือนประชาชน น้ำเพิ่มระดับสูงขึ้น ขณะที่ขอให้ประชาชนในเขตเทศบาลตำบลบ้านหลวงซึ่งมีลำน้ำบ้านอยู่ติดกับแม่กลางแม่หอยแม่ยะแม่ปอน น้ำเพิ่มสูงขึ้นต่อเนื่อง ให้เร่งขนของขึ้นที่สูง น้ำป่าซึ่งหลากลงมาท่วมถนนขึ้นดอยอินทนนท์ขณะนี้ล่าสุดเนี่ยลดลงแล้ว
สามารถใช้เส้นทางสัญจรได้แล้วนะคะ
แต่ปัญหาก็คือมาถ้าไปไม่ใช่ที่ลุ่มก็ผ่านไปแต่ถ้าเป็นที่ลุ่ม
อย่างบ้านเรือนประชาชนอันนี้ยังท่วมอยู่ค่ะ
ลำน้ำทั้งสี่สาย
ลำน้ำแม่กลางแม่หอยแม่ยะแม่ปอนระดับน้ำยังเพิ่มสูงเรื่อยๆไหลเร็วและแรงนะคะ
และแน่นอนประชาชนในพื้นที่เฝ้าระวังกันอยู่ ลำปางท่านผู้ชม ลำปางน้ำจากเชียงใหม่เนี่ยจะไปที่แม่ปิงใช่ไหมไปเขื่อนภูมิพล น้ำจากลำปางก็คือแม่น้ำวังเดี๋ยวก็จะไปเขื่อนภูมิพล ตี 2:30ที่ผ่านมา แม่น้ำวังในเขตเทศบาลนครลำปางบริเวณชุมชนกาดกองต้าระดับน้ำเพิ่มสูงต่อเนื่อง
โดยที่บริเวณสะพานวัดเกาะวาลุการามหรือสะพานรัตนโกสินทร์200 ปีค่ะอันนี้ขึ้นอย่างต่อเนื่องแล้วบางจุดเนี่ยน้ำดันผ่านท่อขึ้นมาเลยนะคะ
แล้วก็ไปท่วมถนนคนเดินบริเวณหลิ่งจันหมันแล้ว อ้าวโดนอีกลำปางท่านผู้ชมฮะ
เห็นว่าถ้าน้ำวังยังสูงอีกสมมุติว่าสูงขึ้นอีกสักประมาณ50 เซนเนี่ยน้ำจะเริ่มทะลักเข้ามาที่บริเวณถนนคนเดินแล้วนะคะ
ก็เกรงว่าเดี๋ยววันนี้จะกระทบกับถนนคนเดินกาดกองต้า อย่างที่บอกไป ที่ลำปางนี่ประเด็นเรื่องเขื่อนกิ่วลม
เพิ่มการระบายน้ำค่ะเป็น399ลูกบาศก์เมตรต่อวินาที
ขณะที่ชุมชนหลายชุมชนในเขตนครลำปางเนี่ยน้องไบรท์
ถูกน้ำวังล้นเข้าท่วมทั้งสองฟากฝั่งเลยค่ะ
อ้าว นี่คือลำปางเป็นภาพใหญ่ๆ ต้นน้ำก่อน กลางน้ำปลายน้ำ เมื่อวานนี้มีการประกาศเตือน 11 จังหวัด
ค่ะ
ลุ่มเจ้าพระยา ท่านผู้ชม อันเนื่องมาจากในช่วงนี้ เขื่อนเจ้าพระยาหรือเขื่อนชัยนาทที่ว่าชัยนาทจำเป็นต้องเพิ่มการระบายน้ำท่านผู้ชม เพิ่มการระบายน้ำก็แปลว่าตั้งแต่เขตจังหวัดชัยนาทลงมาอุทัยธานีอีกส่วนหนึ่งท่านผู้ชมแล้วก็สิงห์บุรีอ่างทองอยุธยาสุพรรณบุรีลพบุรีปทุมธานีนนทบุรีสมุทรปราการกรุงเทพมหานคร พื้นที่ติดแม่น้ำเจ้าพระยา โปรดระวัง โดยเฉพาะวันพรุ่งนี้ คาดว่าเขื่อนเจ้าพระยา จะเพิ่มการระบายน้ำขึ้นไปถึงระดับ 2,000 ลูกบาศก์เมตรต่อวินาที 2,000 ครับผู้ชม
ค่ะ
ตั้งแต่วันพรุ่งนี้เป็นต้นไปเพราะฉะนั้นพื้นที่ติดแม่น้ำเจ้าพระยา
น้ำจะสูงขึ้นจากปัจจุบันอีกน่าจะประมาณ1เมตรถึง1เมตรครึ่งนะคะ
1 เมตรถึง1 เมตรครึ่ง ลุ่มเจ้าพระยาอ้าวท่านที่อยู่ริมน้ำ ท่านทราบอยู่แล้วนะครับท่านผู้ชม โดยเฉพาะพื้นที่ลุ่มต่ำนอกคันกั้นน้ำเนี่ย
ค่ะ
คลองโผงเพง
อ่างทองคลองบางบานอยุธยาแม่น้ำน้อยก็คือตำบลหัวเวียงอำเภอเสนานะคะตำบลลาดชิดตำบลท่าดินของอำเภอผักไห่ด้วย
ขณะที่วันพรุ่งนี้ใช่ไหมที่คาดว่าจะปล่อย 2,000 น่ะ
วันพรุ่งนี้ค่ะวันพรุ่งนี้น่าจะขยับอัตราไปเป็น 2,000 ลูกบาศก์เมตรต่อวินาที
เคาะหามยามร้าย พรุ่งนี้น้ำทะเลหนุน ท่านผู้ชม นั่นก็แปลว่านี่ เราเจอกับน้ำเหนือ ต้องเร่งการระบายน้ำถูกไหมน้องไบร์ทวันพรุ่งนี้
ค่ะ
น้ำทะเลหนุนครับท่านผู้ชม สำนักงานทรัพยากรน้ำแห่งชาติประกาศเฝ้าระวังน้ำทะเลหนุนสูง 28 คือพรุ่งนี้ถึง 2 ตุลา
ค่ะ
อิทธิพลของน้ำทะเลหนุน
และมรสุมตะวันตกเฉียงใต้กำลังแรงพัดปกคลุมอ่าวไทย
ประกอบกับมวลน้ำหลักจากตอนบนก็คือน้ำเหนือ
ลุ่มน้ำต่างๆเนี่ยไหลลงมาสมทบนะคะดังนั้นระดับน้ำในแม่น้ำจะเพิ่มสูงขึ้นเสี่ยงน้ำท่วมค่ะ
โดยเฉพาะบริเวณพื้นที่ลุ่มต่ำแม่น้ำเจ้าพระยา
แม่น้ำแม่กลองแม่น้ำท่าจีนชุมชนนอกแนวคันกั้นน้ำและแนวเขื่อนชั่วคราวที่ไม่มีแนวป้องกันน้ำถาวรเนี่ยค่ะ
ท่านผู้ชมน้ำเหนือมาพอดีเลยเจอกันวันพรุ่งนี้
ค่ะ
น้ำหนุนเติมมา พื้นที่เสี่ยงนอกจากลุ่มเจ้าพระยาซึ่งก็ไล่ตั้งแต่สมุทรปราการกรุงเทพมหานครนนทบุรีปทุมธานีอันนี้คือเจ้าพระยา แล้วก็ยังมีในส่วนของจังหวัดที่รับจากแม่กลองท่าจีนน่ะ
ใช่สมุทรสงครามสมุทรสาครนครปฐม
เอาผมเผื่อให้ได้ไหม ทางฉะเชิงเทราต้องระวัง
อ๋อ
บางปะกง
ค่ะ
อันนี้คือน้ำหนุนทั้งสิ้นท่านผู้ชมโปรดติดตามอย่างกระชั้นชิด ถึงกระนั้นเบื้องต้นนนทบุรีเมื่อวานนี้เห็นภาพการเตรียมตัวนะ
ใช่ค่ะ
เขาบอกปริ่มแล้ว นี่ยังไม่ถึงเพิ่มอีกเมตรถึงเมตรครึ่งนะ
นี่ค่ะ
และยังไม่มีน้ำทะเลหนุนนะ
ใช่ค่ะ
ดูภาพที่ปากเกร็ดกับที่ไหนเนี่ย
ที่ปากเกร็ดแถวแถวท่าอิฐเนี่ยค่ะน้ำท่วมแล้วนะคะเมื่อวานนี้ท่านรองผู้ว่านนทบุรีสั่งเตรียมความพร้อมออกหนังสือด่วนที่สุดแล้วค่ะต้องเฝ้าระวัง
แต่แน่นอนครับท่านผู้ชม กรณีแบบนี้เนี่ยพื้นที่ริมแม่น้ำ ก็จะได้รับผลกระทบ คาดการณ์ว่ากทมคง เตรียมรับมือไว้ได้ดีนะ แต่มันต้องระวังน้ำหนุน เดี๋ยวน้ำหนุนเนี่ยกทมจะเห็นแถวไหนแถวทรงวาดอย่างนี้เป็นต้น
ค่ะ
เนี่ยก็จะมีน้ำหนุน นี่เป็นภาพใหญ่ๆน้ำเหนือมาเจอกับน้ำหนุนน้ำฝนเป็นยังไง กรมอุตุบอกว่ายังไงคาดการฝนวันนี้กทมปริมณฑล
พยากรณ์อากาศ
60% นะ
ใช่ค่ะวันนี้เหนือกับอีสานดีขึ้นหน่อยนะคะ 40% ของพื้นที่ที่เหลือกลางตะวันออกใต้ทั้งสองฝั่งกรุงเทพปริมณฑลวันนี้โอกาสเกิดฝน 60% ของพื้นที่ค่ะ
อันเนื่องมาจากลมตะวันออกเฉียงใต้พัดปกคลุมภาคเหนือตอนล่างภาคอีสานตอนล่างภาคกลางภาคตะวันออกและอ่าวไทย
ในขณะที่มรสุมตะวันตกเฉียงใต้พัดปกคลุมทะเลอันดามันตอนบนทำให้มีฝนตกหนักบางแห่งนะคะโซนภาคเหนืออีสานตอนล่างภาคกลางกรุงเทพปริมณฑลภาคตะวันออกและภาคใต้
ท่านผู้ชม เราติดตามสถานการณ์ตั้งแต่ต้นน้ำ กลางน้ำขณะนี้สุโขทัยกำลังแย่อยู่เหมือนกันใช่ไหม
ค่ะ
เช่นเดียวกับพิษณุโลก ขณะที่ปลายน้ำอย่างที่ว่าดันมีโอกาสมากที่เจอกับสามน้ำอย่างที่ว่า
ค่ะ
ก็คือน้ำเหนือน้ำหนุนและจะมีน้ำฝน